เย็นนะครับ นะครับ มี นะครับ ส่วนพิธีบรรยายสกุลนะครับเป็นการสกุล เป็นการพระมงคลและเจ้าหน้าที่นะครับ เรียบร้อยแล้ว พร้อมกัน ครับสำหรับพระคุณของ ครับคุณ เวลา4:10นะครับบิณฑบาตจากที่ท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็เริ่ม นะครับเพื่อเคลียร์สถานที่ในการประกอบพิธีนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆคนที่เอาใจใส่ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับในวันนี้ครับ ครับ บรรยากาศสีความร่มเย็น ช่วยให้
เอาอาศัยเพิ่นพุ่นละ
ทางสีสันสวยบนชุมชน ดูตามให้งามเด่น ครับบุญ นะครับบุญจะนำให้ชีวิตของเราตามที่เราภาคเพียร บุญจะเป็นหน้าที่การงานอะไรก็ตามทีก็รวมกุศลที่เราสั่งสมเอาไว้ ตามหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาครับการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นะครับสุโขมุยสัตเตนะครับเป็นพระว่าที่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วนะครับ ครับจะมีความสุขอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกคนที่มีโอกาสมาร่วมพิธีในตอนนี้ครับสิ่งที่มีที่มาที่ต่างๆที่ทำให้กับเรามีความสุข ทั้งตัวเองและครอบครัวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามทีในโลกใบนี้นะครับความสุขก็จะมีขึ้นมาตลอดเวลาถ้าท่านมีบุญมีกุศลนะครับมีบุญโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จก็จะมีโอกาสก็นะครับ ก็ถือว่าเป็น เราไปสู่บรโลกนะครับเราจะมีสวรรค์เป็นที่ไปนะครับมีสวรรค์มีนิพพานเป็นที่ไปสำหรับในอนาคตข้างหน้าอันนี้คือการ ทำบุญและอานิสงส์ในการทำบุญตักบาตรนะครับนอกนั้น สำหรับประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับท่านใดมีความประสงค์จะเพิ่มเติมเทียนชัยนะครับร่วมบริจาคได้ที่กองบริการนะครับ เพิ่มเติมเทียนชัยนะครับ ครับในช่วงนี้ครับการบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นสู่อาสน์เพื่อฉันภัตตาหารเช้า นะครับส่วนหนึ่งท่านก็จะฉันอยู่ที่อาสน์นะครับอีกส่วนก็จะไปที่ โต๊ะและเก้าอี้ที่
ห่วยคือมันอยู่ไกล เดี๋ยวโอ้สาธุสาธุ
เจริญพระพุทธมนต์ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าในภาคเช้านะครับก็นมัสการพระ และพระที่โภชในพิธีสมโภชนะครับส่วนพุทธศาสนาพระคุณนะครับในวันนี้ครับก็เริ่มได้นะครับจากนั้นก็ ต่อนะครับ และที่เป็นสุขนะครับก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับครับเรียนเชิญนะครับ ครับเรียนเชิญสำหรับกองตุ้มท่าโพสีที่เดินทางมาแล้วนะครับก็ขอเชิญเข้ามาด้านในนะครับเพื่อเตรียม นะครับหลังจากพระสงฆ์ท่านรับบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ท่านจะขึ้นไปมาส่งเพื่อฉันภัตตาหารเช้านะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งท่านก็จะฉันอยู่ที่โต๊ะเก้าอี้ที่คณะกรรมการ แล้วก็ท่านจะมาชมครับมาชมการแสดงของ กองตุ้มชุมชนท่าโพสีด้วยก็ถือว่าท่านมีเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะครับท่านกิตติพงศ์เพ็งสุวรรณนะครับ รถมข4641ขอนแก่นนะครับ4641รถมข4641ขอนแก่น ครับกรุณาเคลื่อนด้วยนะครับกรุณาท่านเคลื่อนด้วย นะครับเคลื่อนจากที่ด้วยเพื่อไม่ให้ขัดขวางในการจราจรนะครับขอความร่วมมือนะครับ แจ้งให้ทราบครับแจ้งให้ท่านทราบ ครับสำหรับ อาหารและสำหรับเครื่องดื่มและก็อาหารนะครับโดยเฉพาะอาหารนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพสีได้จัดเตรียมอาหารนะครับต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกคนที่เดินทางมาร่วมนะครับท่านประธานพระครูเวทวันวรกิจนะครับบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อย นะครับก็สำหรับอาหารต่างๆเพื่อเตรียมถวายแด่พระสงฆ์นะครับฝ่ายครัวเรานะครับเจ้าหน้าที่เราก็ลำเลียงคณะกรรมการจัดเตรียมเอาไว้นะครับ ก็หลังจากท่านรับบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยก็กราบนิมนต์นะครับทุกรูปนะครับฉันภัตตาหารเช้ารับประทานอาหารที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพสีจัดเตรียมนะครับท่านฉันไปร่วมรับประทานอาหารได้นะครับ สำหรับเทียนชัยนะครับท่านใดมีความประสงค์จะบริจาคร่วมทำบุญนะครับ เทียนชัยนะครับก็ร่วมบริจาคได้ที่กองบริการทางซ้ายมือ นี่เป็นไงอ่ะยังอยู่กับเรา ครับท่ารำนะครับมีสี่ท่าด้วยกันนะครับท่าที่หนึ่งคือบูชาครู ครับลักษณะการฟ้อนบูชาครูก็คือการพนมมือและน้อมลงไหว้เพื่อบูชาครูบาอาจารย์ครูพระยาเจ้าที่พระยาฟ้าดินทั้งหลาย ที่เคารพนับถือเพื่อทำการแสดงและขอฟ้อนนะครับขอฟ้านะครับ ขอฟ้าขอฝนตกมาแน่เดือนมกราคมฝนตกจักเถื่อครับ อันดับที่สองมืออีกข้างหนึ่งข้างตั้งไว้กับหูเพื่อขอให้สายลมพัดพาความแห้งแล้งหายจากไป แล้วพัดเอาก้อนเมฆและฝนตกลงตามฤดูกาลครับ ครับสามก็คืออัญเชิญขันห้าการจูงมือทั้งสองข้างตั้งให้อยู่ในแนวเดียวกัน นะครับเราจะมาทำให้เสียงกลองและหน้านะครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลท่าโพธิ์ศรี นะครับทั้ง 11 หมู่บ้านนะครับ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพธิ์ศรีท่านนายกได้นำวัฒนธรรมจากบ้านท่าลาดมาซึ่งจากข้อมูลนะครับที่ได้เห็นก็มี เฉพาะนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีเรามีบ้านท่าลาดมีบ้านสำลาดมีบ้านหนองแก้วแล้วก็มีชุมชนด้วยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาแสดงนะครับโชว์ให้พี่น้องมีโอกาสได้เดินทางมาชมได้เห็นด้วยตาของตัวเองนะครับว่า เอกลักษณ์ของชุมชนท่าโพธิ์ศรีนี่ไม่ธรรมดานะครับ จบเรียบร้อยครับส่วนพี่น้องครับเป็นครั้งสุดท้ายครับขอบพระคุณเสียงปรบมือนะครับดังๆจากท่านผู้มีเกียรติทุกๆคนนะครับสำหรับในวันนี้ครับ เนี่ยอยู่หายากนะครับอยู่ในสังคมก็อย่างนี้ครับคิดได้ให้ช่วยคิดคิดไม่ได้ให้ช่วยทำทำไม่ได้ให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือไม่ได้ให้กำลังใจให้กำลังใจไม่ได้ลังยูเสือบ่ปากบ่ตีก็ถือว่า
สิทธิมงคล จงบันดล สุภาพลดลดานให้พระพรชัยใสเรื่องลำจงมาลำอีกแล้ เน ข้าจะขอวอนวานเบา ข้าจะเอาความที่ว่า วันเจ้าลงมายังเพียงพลัน ดวง ให้สุขสมเย็นให้วันแย้มบรมวลเกษม ว่าเจ้า รำว่าเจ้าลังมาโฮมเอาแฟนเขาในที่ให้เมืองเมืองสีบารมีโปรดภาย หมายว่าอวยพรสรรพสิ่งบวรบางคนลงใจ ใจไม่เอาว่า โอ้คุณยาคุณคงเขตพวง พวงใหญ่เรียงไหลลงไหล มาโบกับพวงกับ อาสา ไป คือ เขาไป พักที่อะไรเนี่ย มาประมาณ เพิ่ม จบ
จบ ก่อนเขา จบสาม หาแต่งตัว
ขอให้ได้ขอให้สุขสบายตลอดปีและก็ตลอดไปทุกๆคนครับขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกคนที่ถ่ายภาพ
เท วาจาราธานาวิสเน ยะถาคานาภากติทันตาสันติเกยา
หนึ่งขึ้นนะที่แรกไม่ยังไม่ป่ะ
เสนิ้วข้าพเจ้าก็ยกขึ้นละบางฤาษีไตรภพคุณบาฤาษีกัสสปะคุณบาฤาษีนารายณ์คุณบาฤาษีสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์พระสัจธรรมทั้งพระอรหันต์และพระอริยสงฆ์เจ้าทุกพระองค์ ขอประทานพระเมตตาบารมีพระธรรมลังสีพระพุทธบารมีทุกประการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรมา จงมาเป็นตะวันโอรสพระราชธิดาพระองค์ท่านยาที่ทรงกระเซ็นสังรา ราชที่นิมผู้ปฏิบัติการราชพื้นแผ่นดินไทยนาทางของไทยทั้งมนุษย์และวิญญาณตลอดทั้งปวงประชา ราชการผู้ซื่อสัตย์ พิกวาสัพพพุทธนังสัพ